อ่า ฮัลโหล ก็อัดเลยแล้วกัน เนาะ ก็เป็น เอ้ย save ใหม่ป่ะเนี่ย save ใหม่ป่ะวะ โอ้ save เก่า ออกก่อน เอา save ใหม่อะ เราจะเอา save ใหม่ save เก่าก็เล่นไปประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราจะเอา easy นะ
A famous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are. I'd finally set out to make my mark, to find adventure. But instead, adventure found me.
อืม ตอนเนื้อเรื่องเราจะพยายามไม่พูดนะฮะ โอ้ โอ้ เอา เอา เอาเข้าไป เล่นไม่ตื่นเต้นก็ไม่ต้องแปลกใจฮะ เถื่อนก็เล่นมารอบนึง แท้ก็เล่นมาอีกรอบนึง คงจะไม่แปลกใจแล้วแหละ เนาะ
In our darkest moments, when life flashes before us,
พูด
we find something. Something that keeps us going. Something that pushes us.
จับให้ได้ลาล่า จับได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วทำไมไม่เกาะตรงนั้นอ่ะ ทำไมไม่เกาะพื้นอ่ะลาล่า ทำไมลาล่าไม่เกาะพื้น เออ ทำไมลาล่าไม่เกาะพื้นล่ะลาล่า เฮ้ยลาล่า ปึ้งปัง ปึ้งปัง เออ เนื้อเรื่องเราจะเงียบฮะ เนื้อเรื่องเราจะเงียบ หืม ฮัลโหล เป็นหมอแต่ไม่ช่วย ทำไมวะ เลยจอน่าฉันอยู่นี่ โอ้ ลาล่า อู้